สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน เย็นๆนะคะ วันนี้ก็ได้มา กลับจากโรงพยาบาลนะคะ ก็ทุกอย่างก็ โอเคนะคะ ทุกอย่างโอเค ก็ เอาบรรยากาศข้างนอกสวยๆให้ทุกคนรับชมนะคะ ดูบรรยากาศ สวยงามมาก เห็นไหมคะท้องฟ้า สวยงามมากเลยวันนี้ ถามว่าเหนื่อยไหม <laughs> เหนื่อยนะคะ เหนื่อยนั่งรถ เหนื่อยมากนะคะ กลับมาถึงกลับจากโรงพยาบาลก็นอน นอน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  ไม่ได้เข้าไปหาใครเลยนะคะ ถามว่าเข้าไม่เข้าคือ เข้าไปแต่ก็ให้กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือเป็นคนที่ ให้กำลังใจเพื่อนจนลืมตัวเองว่าบางครั้ง ลืมกินข้าว เนาะคือเข้าใจตัวเองนะคะว่าการที่เราเคยให้กำลังใจหลายๆบ้านประมาณเนี้ย แต่รู้สึกว่า2 วันเนี้ยเราก็ บอกกับหลายท่านเนาะเราไม่ได้ไปให้กำลังใจใครนะ เพราะว่าเราก็มีหน้าที่ ธุระต้องทำเนาะแต่ว่าเราก็อดใจไม่ได้ ทุกคนเห็นน้องเป็ดไหม ทุกคนเห็นน้องเป็ดไหมคะ นะนอนแล้วนะ ให้ข้าวไปแล้วนะคะ ให้ข้าวไปแล้วนะคะ ช่วงนี้ฝนไม่ตกน้ำก็จะลดนะคะ ตรงเนี้ย น้ำก็จะลดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูหน่อไม้ฝรั่งตรงนู้นนะคะ ตรงหัวมุม จะมีหน่อไม้ฝรั่งอยู่นะคะ ก็คิดว่าจะไปดูหน่อไม้ฝรั่งเพราะว่าปีที่แล้วก็เห็นนะคะ ก็เลยเอาบรรยากาศ สวยๆให้ทุกคนได้รับชมเนาะ สวยไหมทุกคนบรรยากาศสวยไหม สวยมากอยู่ท้องฟ้าถามว่ามันจะตกไหมยังไม่ตกนะคะ แต่ว่าสวยงามมาก ดูท้องฟ้าสวยงามจริงๆเลย เนี่ย ชอบบรรยากาศแบบเนี้ยอะฮะตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ เริ่มร้อนแล้วนะคะ เริ่มร้อนแล้ว แต่ก็ ถืออากาศร้อนๆเป็นคนที่ภูมิแพ้นะคะ ก็ต้องดูแลตัวเอง คือถ้าออกแดดมากๆ คือเราก็จะมีอาการ เป็นผื่น นะคะ จะแพ้ตรงนี้อ่าฮะ ก็ไปหาหมอก็แล้ว ทำอะไรก็แล้วนะคะ ที่นี่ก็มีทางเดียวคือ เราต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุด ทุกคนชม ท้องฟ้าสวยไหม ตอนแรกคิดว่าจะไลฟ์สดนะคะ แต่ไม่ไลฟ์นะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าตัวเอง เหนื่อยนะคะ ก็เลย เอาคลิป บรรยากาศสวยๆให้ทุกคนรับชมเนาะ ถ้าไลฟ์สดจะสวยมากเลยทุกคน ดูท้องฟ้าสิ ชอบมากบรรยากาศแบบเนี้ย นึกถึงใครบางคนจังเลย นึกถึงนะ รู้ไหม บรรยากาศแบบนี้เราเคยคุยกันตลอดนะ ชอบแบบเนี้ย ฟังเสียงนกไปด้วยนะคะทุกคน บรรยากาศสวยงามมากเลย เห็นไหมคะ นี่คือบรรยากาศตอน เย็นๆนะคะ ก็ เกือบ3 ทุ่มแล้วเนาะ แต่ว่าตะวันก็ยังไม่ตกนะคะ ท้องฟ้านี่สวยงามมากเลย ก็จะว่างๆก็จะได้เตรียมนะคะ ได้เตรียม ปลูกดอกไม้เนาะ เนี่ย เริ่มจะลงแล้วนะคะ เนี่ยก็เริ่มจะนั่นแล้วนะคะ เนี่ยเดี๋ยวก็จะเอาดินนี้ออกนะคะ เอาดินนี้ออกนะคะ แล้วก็จะลงดินใหม่แล้วก็ปลูกดอกไม้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนแล้ว ทุกคนเนี่ยไม่มีเวลาดูแลใจใส่เลยทุกคนเนี่ยดูเนี่ย เด็กๆก็เริ่มจะเหี่ยวตามด้วยแล้วนะเนี่ย ไม่มีเวลาเลยนะคะช่วงนี้นะคะ เพราะว่า ต้องมีอะไรทำหลายอย่างด้วยก็ไม่มีเวลา แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะจัด ทำให้สวยเหมือนเดิมเหมือนทุกๆปีที่เคยทำหลังบ้านให้สวยงามเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนให้ทุกคนได้รับชมบรรยากาศ มีลมเย็นๆ แล้วก็มี แสงพระอาทิตย์ที่สวยสดงดงาม สวยสดจริงๆเลยทุกคนเนี่ยถ้าไลฟ์สดนะทุกคนจะชอบมากเลย แต่ ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เนาะก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ มาดูคลิปเอาก็แล้วกัน เอาคลิปสวยๆบรรยากาศนะให้ทุกคนได้รับชมเนาะ เป็นคนที่ง่ายๆนะคะ เป็นคนที่ง่ายๆจะทำอะไรที่ว่าตัวเองชอบแล้วก็อะไรที่ดูแล้วมันสวยงามก็จะ ส่งต่อให้เพื่อนๆได้รับชมด้วย อย่างเนี้ย ท้องฟ้าเนี่ยนะทุกคน มันสวยแปลกจินตนาการได้นะคะ นะฮะถามว่าโรแมนติกโรแมนติกนะคะ เป็นคนที่ชอบมองดูท้องฟ้า บางครั้งเราจะเห็นอะไรที่แปลกๆที่เราไม่ได้คิดว่า ก้อนขี้เมฆ หลายๆก้อนเข้ามารวมตัวกัน แล้วจะทำให้เราคิดจินตนาการไปว่า มันคล้ายอะไร นี่คือเป็นสิ่งที่ชอบมาก เป็นคนที่ชอบมองท้องฟ้า ชอบมองอะไรที่ข้างบน เพราะว่าหนึ่งทำให้รู้สึกสบายใจ มีหลายอย่างที่เราคิดนะคะ แต่เราจะมาปลดความคิดความทุกข์อยู่ที่บนท้องฟ้า ถ้าเรามองขึ้นไปแล้วเราจะเห็นว่า สิ่งนี้นะ คล้ายอันนี้นะ คล้ายอันนี้นะ แล้วจะทำให้เราแบบว่า ใจมันว่าสงบนะคะ ส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวนะคะ ไม่ได้ให้แนะนำคือเพียงแต่ว่าคือส่วนตัวเราจินตนาการไปว่าเรามองท้องฟ้าแล้วเรามีความสุข รู้สึกจิตใจเราชอบแบบเนี้ยนะคะ ก็วันนี้ก็สวยงามมากท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าแล้วก็สะท้อนลงมาก็จะเป็นน้ำนะคะ ดิน น้ำ อากาศ ดินน้ำลมไฟ <laughs> ใช่ไหมคะ ก็โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ หลังบ้านชมวิวหลังบ้านนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ ก่อนพระอาทิตย์จะยังไม่ตกแต่ว่ามันก็สวยงามเนาะโอเคนะคะ